สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก YouTube ทุกท่านครับผมก็หลังจาก ห่างหายกันไปถึง 2 3 เดือนกันเลยนะครับผมวันนี้ก็จะ นำสาระความรู้นะครับเกี่ยวกับ สายพันธุ์ของแหนแดงนะครับผมที่จะ มาให้สำหรับท่านที่สนใจนะอยากจะ เพาะนะครับผมเพาะแหนแดงนะครับผมแหนแดงนั้นมี ในบ้านเราเนี่ยก็จะเห็นว่ามี2สายพันธุ์นะครับนั่นก็คือ สายพันธุ์พื้นเมืองนะครับผมแล้วก็สายพันธุ์เกษตรหรือว่า สายพันธุ์ไมโครฟิลล่านะครับผมนะครับ สองสายพันธุ์นี้นะครับให้ คุณค่าทางอาหารเนี่ยนะครับก็แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับผมนะครับซึ่งเราสามารถใช้ ในการอนุบาล พวกปลาได้นะครับหรือว่าใช้ในการเลี้ยง ปลาไก่เป็ดได้นะครับผมเป็นอาหารเสริมชั้นดีเลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจในการเพาะเลี้ยงปลาเนี่ยแหนแดงก็เป็นอาหารที่สำคัญนะครับ ให้กับสัตว์น้ำของท่านไม่ว่าจะเป็นปลากระดี่นะครับผมปลาตะเพียนนะครับ ปลายี่สกนะครับผมนะครับ ปลานิลปลาทับทิมต่างๆครับปลาหน่วยนี้นะครับผมเป็นปลากินพืชนะครับผมนะครับ นอกจากเราจะให้อาหารเม็ดแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถนะครับให้ แหนแดงเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองหรือว่าสายพันธุ์ไมโครฟิลล่าหรือเรียกอย่างว่าสายพันธุ์เกษตรเนี่ยนะครับผมให้ ในการเพาะเลี้ยงหรือว่าขุน ปลานะครับ เป็ดไก่ของเราได้นะครับผมนะครับสำหรับขั้นตอน การเพาะ แหนแดงนั้นก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับผมนะครับเพียงแต่เราเนี่ยหาพันธุ์มาให้ได้ก่อนนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ นำวัสดุกระมังนะครับผมนะครับ แล้วก็นำดินลงไปในกระมังนะครับผมนะครับดินผสมอาจจะผสมขี้วัวอันนี้สำหรับ การเพาะเบื้องต้นนะครับผมนะครับผสมขี้วัวหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ผสมดินกับขี้วัวเนี่ยนะครับให้เข้ากันนะครับ เมื่อเข้ากันเสร็จแล้วเราก็เทน้ำนะครับลงไปนะครับในกระมังนะครับผมของเรานะครับดิน ถ้าตีเป็น4ส่วนเนี่ยดินก็อยู่ที่ประมาณ1ส่วนนะครับผมน้ำ3ส่วนนะครับผม นะครับก็วัดระดับกันอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นก็คนน้ำกับดินเนี่ยให้เข้ากันแล้วเราก็ทิ้งไว้1คืนนะครับผมนะครับ เพื่อให้ สารอาหารเนี่ยนะครับออกมา กระจายนะครับผมรวมตัวกันในน้ำที่เรา ผสมลงไปนะครับผม ครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ นำพันธุ์แหนแดงเนี่ยลงไป ปล่อยไปปลูก ในภาชนะที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะครับผมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยแหนแดงก็จะแพร่ขยายออกไปจนเต็มกระมังแล้วครับผมเราก็สามารถนะครับตักมาให้ปลา กินพืชต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็น เป็ดไก่ก็ได้นะครับผมนะครับอีกทั้งเนี่ยยังเป็นปุ๋ยชั้นดีสำหรับพืชของเราได้นะครับผมเราสามารถนำแหนแดงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ เกษตรไมโครฟิล่าหรือว่าพันธุ์พื้นเมืองนะครับไปใส่ที่โคนนะครับผม ของพืชนะครับหรือว่าใส่ในไร่นาเนี่ยนะครับก็เป็นสารอาหาร นะครับที่สำคัญเลยนะครับในใบของแหนแดงเนี่ยก็จะช่วยให้พืชเหล่านั้นเจริญเติบโตได้ดีนะครับถ้าเรานำมาในการเลี้ยงสัตว์ก็จะทำให้สัตว์เนี่ย สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปลานกไก่เนี่ยครับมีความสมบูรณ์แล้วก็ช่วยลด ภาระนะครับผมต้นทุนในการเพาะเลี้ยงได้นะครับผมนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็ลองหาซื้อนะครับผมใน กลุ่มซื้อขาย พืชเลี้ยงปลานะครับผมหรือว่าถ้าเราเห็นตามแหล่งน้ำธรรมชาติห้วยหนองคลองบึงเราก็สามารถนะครับ นำมาเพาะเลี้ยงได้นะครับผมนะครับในที่ผมแนะนำไปนะครับดินนะครับผมผสม ขี้วัวนะครับผมแล้วก็ผสมให้เข้ากันหลังจากนั้นเราก็เทน้ำลงไปนะครับผสมคนให้เข้ากันนะครับ อัตราดิน1ส่วนแล้วก็น้ำ3ส่วนนะครับผมนะครับ เพื่อที่เราจะได้ มีแหนแดงไว้ใช้เป็น ปุ๋ยให้กับพืชของเราหรือว่า นำมาเป็น อาหารเสริมของสัตว์เลี้ยงเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมอีกทั้งเนี่ยเราก็สามารถถ้าเพาะได้ใน ปริมาณที่มีจำนวนเยอะนะครับผมมีหลายกิโลเนี่ยเราก็สามารถนำไปขายได้นะครับก็ยังเป็นที่ต้องการ ของตลาดนะครับส่วน ข้อแตกต่างกันระหว่าง แหนแดงพันธุ์พื้นเมืองแล้วก็ พันธุ์เกษตรไมโครฟิล่าเนี่ยนะครับผมนะครับก็จะต่างกันที่สายพันธุ์ของเกษตรเนี่ยจะมีขนาดใบที่ใหญ่กว่านะครับผมนะครับแล้วก็เวลาแตกกอออกมาอะไรเนี่ยก็จะใหญ่กว่าส่วนพันธุ์พื้นเมืองนี่ก็จะมีขนาด ใบที่เล็กนะครับผมนะครับ ผม แต่ว่าคุณค่าทาง สารอาหารนั้นก็แทบไม่ต่างกันเลยนะครับผมนะครับวันนี้ก็นำสาระมาฝากกันนะครับในเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยง แหนแดงนะครับผมนะครับเพื่อที่ท่านจะได้นำ ไปทดลองนะครับเพาะแล้วก็นำมาให้กับสัตว์เลี้ยงของท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ห่างหายกันนานไปหลายเดือนกันเลยทีเดียวก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับ ท่านที่ติดตามเนื่องจากผมก็ตอนนี้ไม่มีเวลาเลยนะครับผมนะครับก็พยายามที่จะ ทำคลิปนะครับผม นะครับคลิปสาระแล้วก็ ความรู้มาให้กับทุกท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากท่านที่เข้ามารับชมใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับผมก็ ขอบพระคุณมากๆนะครับ นี่นะครับผมสำหรับแหนแดงเนี่ยเรา สามารถหาจากแหล่งนี้นะครับตามห้วยหนองคลองบึงอย่างนี้ก็สามารถนะครับใบแดงๆเราก็สามารถนำมาเพาะนะครับส่วนแหนเป็ดสีเขียวนี่ก็มีใบที่ค่อนข้างแข็งนะครับผมก็ สามารถนำไปให้ปลาของเราได้นะครับแต่ว่าไม่ค่อยเป็น ที่นิยมแล้วก็ ไม่สามารถที่จะทำสร้างรายได้เท่าได้กับแหนแดงนะครับผมนี่นะครับก็นำมาให้ ท่าน ผู้ชมได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับใบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่นะครับก็จะปนถ้าเราอันนี้จะเป็นสายพันธุ์ พื้นเมืองนะครับผมก็จะมีใบขนาดเล็กนะครับ เนี่ยที่ก็ปะปนกับแหนเขียวนะครับผมเนี่ยแหนเป็ดนะครับผมตามห้วยหนองคลองบึงนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมครับผมครับขอบคุณมากครับ